นิสัยแบบนี้เงินไม่เข้าเก็บเงินไม่อยู่ทุกอย่างจับยัดยัดยัดใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์เลยแบบนี้เงินไม่ชอบค่ะบางคนเอาไม้จิ้มฟันเอาเศษกระดาษหรือบิลค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งเป็นพลังงานด้านลบใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์และที่สำคัญนะคะบางคนขนาดคุณค่ะคุณเห็นกระเป๋าสตางค์แล้วคุณรู้สึกว่ากระเป๋าสตางค์คุณเหม็นกระเป๋าสตางค์คุณสกปรกคุณยังไม่อยากดมคุณยังไม่อยากหยิบจับเลยและคุณคิดว่าเงินอยากอยู่ในกระเป๋าสตางค์คุณหรือเปล่าเงินก็เป็นพลังงานที่ดีนะคะเขาอยู่ที่ไหนทำให้คุณรู้สึกมีความสุขทำให้คุณรู้สึกอุ่นอกอุ่นใจในเมื่อเขาเป็นพลังงานแบบนี้เขาก็อยากอยู่ที่พลังงานด้านเดียวกับเขานะคะเปลี่ยนมาใช้กระเป๋าสตางค์ที่ออกแบบเป็นมงคลยิ่งถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ที่มีพลังงานที่ดีก็เป็นสิ่งที่จะมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณให้คุณมีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการเงินการงานเพิ่มมากขึ้นหลายคนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของเก็บเงินไม่อยู่เงินไม่ค่อยเข้าดูที่กระเป๋าสตางค์ของคุณค่ะว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะศาสตร์ญี่ปุ่นเขาถึงมีวัน Cleaning Day นะคะทุกๆเจ็ดวันเขาก็จะมีการทำความสะอาดกระเป๋าสตางค์เพราะกระเป๋าสตางค์คือบ้านของเงินค่ะ